กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนอื่นเรามาดูสถิติผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้แนวทางคือเด่นสี่และรองห้านะคะ งวดที่แล้วแนวทางที่แอดให้ไว้ก็คือเด่นสี่ อันนี้ก็เข้าสองตัวล่างของนอยพิเศษนะคะ เนื่องจากผลหวยออกแปดสี่นะ นอกจากนี้เด่นสี่ก็ยังเข้าสองตัวบนของนอย วี ไอ พี นะคะ เพราะว่าผลหวยออกสี่ห้านะ สรุปเลขเด่นสี่ที่แอดให้เป็นแนวทางก็เข้าไปทั้งหมดสองนอยนะคะ เอฟ ซี เรามาดูแนวทางในส่วนของเลขรองห้านะคะ เมื่องวดที่ผ่านมากันบ้าง ในส่วนของเลขรองห้าที่แอดให้เป็นแนวทางก็เข้าสองตัวบนของนอยปกตินะคะ เพราะว่าผลหวยออกสองห้า และเลขรองห้าก็ยังเข้านอย วี ไอ พี นะ เนื่องจากผลหวยออกสี่ห้านะคะ เอฟ ซี สรุปแล้วแนวทางเลขรองห้า ที่แอดให้ไปก็เข้าไปทั้งหมดสองนอยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ใช้เลขเด่นและเลขรองที่แอดให้เป็นแนวทางเมื่องวดวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เลขห้าสองนะคะอันนี้ก็เข้าสองตัวบนนะของนอยปกติ เพราะผลหวยออกสองห้านะคะ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ตัวเจาะอีกตัวที่แอดให้เป็นแนวทางไว้ก็คือเลขสี่ห้านะคะ อันนี้ก็เข้าตรงๆเลยในส่วนของตัวเจาะตัวนี้ สำหรับแนวทางที่แอดให้ไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่น เลขรอง หรือเลขเจาะ เอฟ ซี สามารถนำแนวทางนี้ไปปรับใช้ได้ตามที่เห็นสมควรได้เลยนะคะ ได้ยินเสียงไก่ <laughs> มันยังเช้าอยู่ค่ะ อันนี้ฟังบรรยากาศ ตอนเช้าๆนะคะ สรุปแล้วตัวเจาะที่แอดวิเคราะห์ให้เป็นแนวทาง ก็เข้าไปทั้งหมดสองนอยนะคะ ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ใครที่รับโชคไปแล้วก็ขอให้โชคดีต่อเนื่องนะคะ ก็อย่างที่แอดบอกเสมอนะคะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะ ตัวเลขที่แอดให้ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะตัวเลขอาจมีเข้าบ้างแล้วก็มีหลุดนะคะ ในงวดที่แล้วบางท่านอาจจะรับโชคกันไปบ้าง แต่หากท่านใดไม่ได้รับรางวัลก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะหวยฮานอยมีโอกาสให้ร่วมสนุกกันได้ทุกวันค่ะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ให้แอดได้ทำคลิปดีๆมาแบ่งปันกันอีกนะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจแอดมาโดยตลอดนะคะ หวยลาวพัฒนา แอดได้ทำคลิปลงไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ งวดที่ผ่านมาก็ผ่านไปแล้วเนาะ มาติดตามแนวทางงวดต่อไปกันดีกว่า ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ มาติดตามกันค่ะว่าแนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไร เชิญทุกท่านไปรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเด่นวันนี้ เด่น เจ็ด รอง หนึ่ง ตัวเจาะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด แปด หนึ่ง และ เก้า หก ชุดสามตัว เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปด สอง แปด ศูนย์ หก เจ็ด และ แปด เก้า หก เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ